สวัสดีครับผม วันนี้พามาชมรีวิว toyota altis นะครับ ลูกค้าสั่งงานพรมกับทางร้านเป็นแบบ 2 ชั้น VIP 7D นะครับผม ลูกค้าสั่งงานพรมเป็นดำด้ายดำหนังเคปล่า ใยดักฝุ่นเป็นสีแดงพิเศษนะครับผม ตัวหนังนะครับผม งานตัดเย็บขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวครับ ใยดักฝุ่นแผ่นใหญ่วางทับบนหนังอีกทีหนึ่งครับ ดูแลง่ายถอดซักล้างทำความสะอาดได้ง่ายครับ เพิ่มความหรูหราภายในรถด้วยนะครับ งานแถว 2 ครับ ตัวหนังตัดเย็บขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียว ใยดักฝุ่นวางทับบนหนังถึง 3 ชิ้นครับ สปอร์ตหรูหรานะครับผมดำล้วนวางทับด้วยใยดักฝุ่นสีแดงแบบนี้ทำให้ภายในดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ โดดเด่นด้วยกระดุมทองเหลืองนะครับผม ดูสปอร์ตด้วยตัวใยดักฝุ่นสีแดงครับ ดูเรียบหรูด้วยหนังสีดำล้วนแบบนี้ครับผม ลงตัวนะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับผมใช้รถรุ่นไหนอยู่นะครับ อยากได้งานพรมสวยๆดีๆ ก็ลองทักมาครับ 0859075533 นะครับ เราเป็นงานตัดตามปีตามรุ่นนะครับผม สนใจก็ทักมาครับ สวัสดีครับผม